หยุดยาวนี้อยากพาเจ้าตัวน้อยไปเที่ยว แต่นมก็ยังต้องปั๊ม ขวดนมก็ยังต้องใช้ แล้วโรงแรมที่ไปพักล่ะ จะมีอุปกรณ์ฆ่าเชื้ออะไรให้บ้าง จบปัญหากังวลใจพกพาไปใช้เองได้เลยค่ะ กับตู้อบ UV รุ่น Baby UV Mini จากแบรนด์ Prince and Princess ตู้อบรุ่นจิ๋วแบบนี้ดีกว่าทั่วไปยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานแบบครบๆ ตามที่แม่ ๆ ต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ะโหมด auto ที่สามารถอบแห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อได้แบบอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นโหมด UV นะคะฆ่าเชื้อได้หลากหลาย ตุ๊กตา จุกนม ขวดนมยางกัดค่ะ แล้วก็ของใช้อื่นๆ อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ได้ใช้ความร้อนเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีโหมด Storage ค่ะ จัดเก็บปลอดเชื้อ สามารถฆ่าเชื้อซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมง หยิบใช้เมื่อไหร่ก็รู้สึกว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ โดยตู้อบ UV รุ่น Baby UV Mini ได้ผ่านมาตรฐานการรับรองในประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้งาน ให้คุณแม่มั่นใจว่าสามารถฆ่าเชื้อได้จริง และปกป้องลูกน้อยได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ ตัวเครื่องค่ะออกแบบอย่างพิถีพิถันมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทาน เริ่มจากฝาตู้อบเลยค่ะ ด้านบนค่ะเปิดออกได้ง่ายนะคะ เปิดอ้าได้ค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็หยิบของได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตัวล็อกยังเป็นแบบลักษณะของตะขอเกี่ยวทำให้มีความแน่นหนาแข็งแรงกว่าแบบแม่เหล็กดูดทั่วไปนั่นเองค่ะนอกจากนี้ขอบโดยรอบนะคะ ยังติดตัวซิลิโคนค่ะ ที่จะช่วยให้ปิดสนิทได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในโหมดการอบแห้งให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากเลยนะคะ นั่นก็คือการสะท้อนของรังสี UV ค่ะ ควรจะสะท้อนได้ครบ 360 องศาเลยค่ะ จริงๆ รุ่นนี้ด้านบนก็จะเป็นสแตนเลสอยู่แล้วนะคะ ช่วยในการสะท้อนรังสี UV ได้ครบรอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะ หากดูแค่ภายนอกค่ะ เหมือนไซส์จะเล็กแต่ความจริงแล้วจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะกรองอากาศบริสุทธิ์เข้าเครื่องนะคะ ด้วยแผ่น HEPA Filter ค่ะ ที่สามารถถอดเปลี่ยนเองได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ตู้อบ UV รุ่น Baby UV Mini เครื่องนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวที่ต้องท่องเที่ยวเดินทางบ่อยๆ หรือว่าไปหาคุณตาคุณยายก็สามารถพกพาไปใช้งานได้แบบอุ่นใจทุกที่ทุกสถานการณ์เลยค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจค่ะ สามารถมาสัมผัสสินค้าตัวจริงได้ที่ร้าน BabyGift ทุกสาขา หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ